สวัสดีค่ะ วันนี้หมุมจะมาอัปเดต บอนกระดาษด่างให้ดูนะคะ เพิ่งถอดถุงอบออกมาสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ดูตา ตัวนี้จะเป็นการชำแบบ แบบตานะคะ ชิ้นตาได้ชิ้นตามาจาก พี่ที่สุราษฎร์นะคะ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ เรามาดูว่ามันจะคุ้มไหม มันน่าจะคุ้มเลยเนาะ เพราะว่ามัน มันเป็นตา ตาที่มาจาก ต้นแม่ที่มันเป็นด่างเลยนะคะ ไม่ได้ว่ามีเขียวมีอะไรให้มาลุ้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เป็นไข่นะคะ ตามที่เขาขายอ่ะ คือเราต้องได้ลุ้นเนาะ เราต้องได้ลุ้นว่ามันจะเขียวไหมหรือว่าด่างไหมอย่างเงี้ย เออ นี่ก็กลัวเฟลนะคะ ก็เลยซื้อแบบชิ้นตามาเลย แล้วก็เขาก็รับประกันให้ ว่า มันด่างนะคะ ถ้าไม่ด่างก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนฟรีนะคะ เคลมฟรีนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อไปนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ตาชิ้นนี้นะคะ อบ ประมาณ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า กันยานะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้าหรือเปล่าหรือสามสิบ สามสิบ เออ น่าจะ ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ พี่เขาอบให้ประมาณสามอาทิตย์ แล้วเราก็มาอบต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะ ตอนเอามาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ตอนเอามา ตอนเอามามัน มันยังไม่ ไม่ได้มีแบบใบแบบนี้นะ เอ่อ ตอนเอามามันจะเป็นหน่อยาวยาวมากเลยนะคะ จนแบบตกใจเฮ้ยว่ามันจะแบบ ทำไมมันเป็น ขาวๆยาวๆสูงๆทำไมมันไม่มีใบอะประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะทุกคน มันไม่มีไม้บรรทัดเนาะประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณประมาณนิ้วประมาณนิ้วหนึ่งได้ประมาณประมาณเนี้ย ตอนที่เขาเอามาให้อะคือมันมันก็สูงแล้วมันก็ต้นใหญ่ด้วยนะมันไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะทุกคน เนี่ยต้นใหญ่มากเลย นะคะ อืม แล้วทีนี้ตอนเอามามันมันก็จะด่างเนาะมันจะไม่มีเขียวแบบนี้นะ อันนี้คือเหมือนมันเหมือนนั่นแบบ มันเพิ่งมีใบเมื่อคืนเมื่อคืนก็ดูอยู่นะแต่ว่าใบมันก็ยังไม่แบบไม่ยาวขนาดนี้นะคะวันนี้น่าจะประมาณ เอ่อความยาวของมันน่าจะประมาณประมาณนี้แหละเอ่อ ประมาณนี้นะคะ แล้ว เฮ้ยคือแบบดีใจมากเลยอยู่ในถุงเมื่อกี้น้องแบบ ถุงน้องจะเป็นแบบนี้เนาะ เรามาอบต่อนะคะพี่เขาเอามาให้แล้วพี่ พี่เขาก็จะมีกล่องมาให้แล้วก็จะมีฝาครอบแต่ว่ามันรู้สึกว่าเหมือนเหมือนแบบน้องเขาจะอึดอัดแล้วเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ถุงเป็นถุงแบบเนี้ย เป็นถุงแบบนี้แล้วก็ครอบลงไปแล้วก็เอายางรัด เอายางรัดเสร็จ ทีนี้แบบ คือแบบ ถุงมันประมาณเนี้ย เออ แล้วน้องก็แบบ แบบจนงออะค่ะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม น้องเขางอแล้วแบบ เฮ้ย วันนี้ดีใจมากเลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเห็นแล้วแบบ เนี่ย เห็นไหม มันมีด่างด้วยอ่ะ มันน่าจะด่างแหละทุกคน เออ เนี่ย เฮ้ย แบบ ก็เก๋อยู่เลยกล้ามากเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มัน มัน กล้องมันอาจจะไม่ชัดนะคะ แต่ว่า ดูใน ดู ดู ดูตาเปล่าเนาะ มัน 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 เนี่ย เห็นไหม มันด่าง เรา เราว่ามันด่าง เพราะว่า เพราะว่าเราเคย เคยซื้อไอ้นั่นไว้ เอ่อ อะไรนะ ที่มันด่างอะ ที่เขาให้ฮิตกันช่วงหนึ่งอะ เออ วินสันด่าง วินสันด่างตอนแทงหน่อออกมา เราสังเกตดูใบ ใบมันออกมา ใบอ่อนมันออกมา แต่มันไม่ค่อยชัด ใบอ่อนมันออกมา มันจะเป็นประลักษณะประมาณนี้ ลักษณะแบบ มี มีติดขาวบ้าง มีเขียวบ้างอะไรแบบเนี้ย คือโตออกมาแล้ว อ่า ต้นอ่อนๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยชัด มันจะเป็นเบลอๆลางๆ มันจะเขียวก็ไม่เขียว มันจะขาวก็ไม่ขาว แต่ว่าพอประมาณเกือบเดือนขึ้นไปแล้วมันเราจะเห็นชัดมากขึ้น สีเขาก็จะเข้มมากขึ้น เขียว สีเขียวก็คือจะเข้มมากขึ้น แล้วก็สีขาวก็จะเข้มมากขึ้น แล้วมีสีเหลืองด้วยแบบให้สวย สวยมาก และอันนี้ก็เป็นชิ้นที่สองที่เราภูมิใจมากเลยที่เราซื้อ อ่า เอ่อ อะไรนะ ต้นไม้ที่ ที่ ที่ด่างแล้วก็มีราคาแพงอะ เออ เออ ประมาณนี้ มันไม่ได้เล็กนะทุกคน อันนี้เพาะจากชิ้นตานะคะ ไม่รู้จะตั้งกล้องยังไง เนี่ย อันนี้เพาะจากชิ้นตานะคะ ไม่ใช่ไข่นะคะ ไข่เขาอะ ที่เขาขายขายกันอะทำเพจอะเยอะมากเลย ไข่ประมาณแค่เนี้ย ไข่ประมาณแค่เนี้ย แล้วเอามาเพาะอะ ลุ้นด่างไม่ด่าง เออ เราก็รู้แหละว่าบางคนเขาก็จะมีแบบพวกมิจฉาชีพเนาะ พวกขี้โกงอะไรแบบเนี้ย ไปเอาไข่บอนกระดาษที่มันเขียวมาปะปนบ้างนะ เรา เราคิดว่านะ เพราะว่าที่บ้านเราเราก็มีบอนกระดาษเขียวเหมือนกัน เราก็คิดว่า เออ ถ้า ถ้าสมมติว่าเราเป็นมิจฉาชีพจริงๆอะนะ เราคงไปขุดเอาบอนกระดาษ เอาลูกมันอะ อะไรนะ ไข่มันอะ เออ เราคงไปขุดเอาตัว ตัวที่ไข่มันอะ เอาไปแบบผสมผสมกันกับ เอ่อ ตัวที่มันด่าง อืม ก็เลยแบบให้คนลุ้นเอาว่าด่างไหมไม่ด่างไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ที่จริงแล้วว่าถ้า ถ้าสมมติว่าคนมีจรรยาบรรณจริงๆอ่ะ เขา เขาก็ไม่ขายหรอกค่ะแบบนั้นนะ แต่ว่าอันนี้คือเราเห็น เรา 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 เราเห็นพี่คนนี้ขาย นะคะ เรา เราก็เลยแบบ เออ feedback แกก็ เออ คือโอเค เราก็เลยแบบเลือก เลือก เลือกที่จะซื้อกับแกนะคะ พี่เขาอะ อบให้ดีมากเลยนะคะ น่าจะ อันนี้น่าจะเป็นการอบด้วยสแฟกนัมนะคะ แล้วก็ มีอะไรก็ไม่รู้นะคะ ข้างในน่าจะเป็นวัสดุปลูกของเขาแหละมั้งอืม เนี่ยรากเดินดีมากเลย เนี่ยเดินดีมากเลยอืม เนี่ยข้างล่างก็มีนะคะแต่ว่า เดี๋ยวมันหกเนาะ เออมันเพิ่งเอาออกมาจากถุงหนูเพิ่งเอาออกมาจากถุงเมื่อกี้เองนะคะคือตื่นเต้นมากเลยแบบดีใจเฮ้ยฉันฉันจะมี เฮ้ยบอนกระดาษด่างเป็นของตัวเองแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เนาะ โอเค อันนี้ อัปเดตนะคะ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเต็มนะคะแล้วเราลองมา ลองมาดูว่าประมาณน่าจะประมาณสามวันแหละเออ เราว่าน่าจะประมาณสามวันสามวันไม่เกินเนี้ย ใบเขาก็จะคลี่ออกมาเดี๋ยวลองมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย ไม่เห็น